สวัสดีครับผม MU สมายคาร์นะครับนานเท่าไหร่แล้วครับที่เราขับรถแล้วเราไม่ได้ดูแลความสะอาดภายในรถยนต์เลยผมว่านะครับชีวิตคนเราเนี่ยจะต้องอยู่บนรถยนต์เนี่ยถึง 99.99% นะครับแต่น้อยมากที่เราจะไปใส่ใจดูแลความสะอาดและสุขอนามัยนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่ากระบวนการเนี่ยในการดูแลความสะอาดภายในรถยนต์แล้วก็ฆ่าเชื้อนะครับมันจะเป็นอย่างไรนะครับตามผมมาเลยครับ ในกรณีที่พรมพื้นนะครับมีคราบสกปรกมากๆเนี่ยต้องใช้น้ำยาลงก่อนนะครับแล้วก็ใช้แปรงขนอ่อนแปรงเพื่อขจัดคราบฝังลึกให้มันขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับว่าแผงประตูที่เราอยู่กับมันทุกวันเนี่ยเป็นไงบ้าง เมื่อสักครู่เราจะเห็นว่าตอนที่ดูดเนี่ยมันก็จะมีคราบที่เป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับนั่นคือสิ่งสกปรกเราอยู่กับมันทุกวันเราอาจจะไม่ได้รู้สึกนะครับซึ่งมันอาจจะทำให้เกิดผลเสียกับสุขภาพของเรากับคนในครอบครัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการซักเบาะกันต่อ ขั้นตอนแรกเหมือนเดิมครับก็คือฉีดน้ำยาลงนะครับ หลังจากนั้นก็จะทำการขัดนะครับคราบสกปรกมันลงไปอยู่ในเบาะนานแล้วนะครับมันก็จะฝังตัวแน่นอยู่ เราก็มาถึงขั้นตอนเกือบสุดท้ายนะครับเราจะทำการฟอกเบาะฆ่าเชื้อด้วยความร้อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าร้อนจริงไหมนี่คืออุปกรณ์ที่เราใช้ฟอกเบาะนะครับก็จะเป็นหัวเฉพาะไว้ฟอกเบาะโดยเฉพาะเลยแล้วก็ประกอบเข้าไปครับ นะครับ เห็นไอร้อนที่พุ่งออกมาไหมฮะเดี๋ยวจะลองยิงอุณหภูมิดูนะครับอุณหภูมิเท่าไหร่ รับรองว่าเชื้อโรคตายแน่ๆครับตายอย่างเขียดเลยครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันนะครับว่าอุปกรณ์ตัวนี้เราใช้งานยังไง เห็นความสกปรกไหมครับว่าขนาดเราซักแล้วซักอีกนะครับพอเรามาฟอกเบาะอีกทีมันยังมีคราบความสกปรกอยู่นะครับแต่ตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของความร้อนที่ฆ่าเชื้อได้อย่างหมดจดนะครับคือซักเบาะฆ่าได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ความร้อนเนี่ยคือฆ่าตายสนิทนะครับในช่องแอร์ก็เป็นแหล่งรวมเชื้อโรคนะครับไม่แพ้กับสิ่งอื่นใดเลยนะครับเดี๋ยวลองดูกันว่าฆ่าเชื้อแล้วจะเป็นไงบ้าง เรามาดูกันว่าไอ้ที่เราซักเบาะฆ่าเชื้อมามันเป็นยังไงบ้างนะครับ น้ำเนี่ยดำมากเลยนะครับ นี่แหละคือสิ่งสกปรกที่คุณอยู่กับมันทุกวันในรถยนต์นะครับนี่มันไม่ได้ใสเลยนะ พอเราซักเบาะเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะทำการอบด้วยความร้อนนะครับเพื่อให้เบาะแห้งสนิททันทีนะครับจะได้ไม่มีเชื้อราแล้วก็ไม่มีกลิ่นอับนะครับเราจะอบประตูบานละ 20 นาทีนะครับจนกว่ามันจะแห้งทั้งคันนะครับรับรองว่าแห้งสนิทแน่นอนครับ ถ้าใครนะครับวันนี้ตระหนักรู้ถึงเรื่องสุขภาพนะครับ แล้วก็อยากจะได้บริการดีๆ ติดต่อเข้ามาเลยครับ เดี๋ยวเรา Delivery เอาสุขภาพไปฝากคุณที่บ้านนะครับ จอดรถที่บ้านเฉยๆนะครับ เราไปบริการให้ถึงที่เลย ถ้าสนใจนะครับ อย่าลืมนะครับ รีบทักมาทันที ดูแลสุขภาพที่ดีก่อนที่มันจะสายเกินแก้ครับสำหรับวันนี้ผมเอ็ม ยูสมายคาร์แล้วก็แคร์คุณด้วย ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ